สวัสดีค่ะ วันนี้ทริปของ ซี บี ที ท่องเที่ยวชุมชนเพื่อชุมชน ตอนนี้เรามาอยู่ที่วังชิ้นนะคะ เรามาเที่ยวที่วัดใหม่ กลาง ตำบลวังชิ้น อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ค่ะ ค่ะ ทริปนี้เป็นทริปพาเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวน่าเที่ยวของวังชิ้นนะคะ ค่ะ อ่า อันนี้เป็นวัด ใหม่กลาง ตำบลวังชิ้น อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ซึ่งมีวัดเป็นอารามที่สวยงามมากนะคะ ถ้ามาวังชิ้น จะต้องแวะมาเที่ยวที่วัดแห่งนี้ ค่ะ ซึ่งวัดแห่งนี้มีความร่มรื่น สวยงาม เหมาะเป็นที่มาทำสมาธิหรือมาทำบุญนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆ สะอาดนะคะ ร่มรื่น ทริปนี้เราอยู่กันที่วังชิ้นนะคะ วันนี้ทริปนี้อยู่ที่วังชิ้นอยู่ วัดใหม่กลางนะคะ ค่ะ บรรยากาศ อันนี้ องค์พระธาตุสีโดมทอง ซึ่งเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดใหม่กลางนะคะ ของวังชิ้น ทริปนี้ ซี บี ที ได้มาท่องเที่ยวที่วังชิ้น ค่ะ อีกหนึ่งอำเภอที่น่าเที่ยวนะคะ วังชิ้นเลยค่ะ เป็นศาลาที่มีปัตยกรรมสวยงามนะคะ เป็นของวัดใหม่กลาง ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมาก สะอาดสะอ้าน ท่านใดที่ได้แวะมาทางวังชิ้นนะคะ ลองมาเที่ยวดูนะคะ องค์อุโบสถก็เป็นสถาปัตยกรรมที่ สวยงามนะคะ สวยงามมากเลย ทุกท่านแวะมาได้นะคะ สามารถมาเที่ยวทำบุญ ช่วงสงกรานต์นะคะ กลับจากต่างจังหวัดมาไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน เชิญเลยนะคะที่วังชิ้น วัดใหม่กลางอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อร่วมทำบุญ ช่วงสงกรานต์ที่มีวันหยุดยาวนะคะ แนะนำเลยค่ะ เที่ยววังชิ้นแล้วท่านจะติดใจ วังชิ้นมีอะไรให้ท่าน ค้นหาอีกมาก ชาววังชิ้นน่ารักนะคะ อุปนิสัยดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยไมตรีจิตเลยค่ะทริปนี้ส่งเสริม ท่องเที่ยวชุมชน ลองมาเที่ยวดูนะคะวังชิ้น มีอะไรให้น่าค้นหา ค่ะทริปหน้าเจอกันใหม่นะคะว่า ซี บี ที จะพาทุกท่าน ไปเที่ยวที่ไหนต่อของวังชิ้น วังชิ้นน่าค้นหาค่ะ